สวัสดีค่ะ ดิฉันวิลาสินีบุญมาสูงทรง แม่อาสามูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสี่นะคะ ช่วยงานแม่อาสามากว่า สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ส่งต่อความรู้ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ทั้งสี่คนค่ะ เพราะว่าเราเป็นแม่เหมือนกัน เราก็ต้องเข้าใจหัวอกแม่เหมือนกันนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่หลายๆคนค่ะ ก็อาจจะสงสัยว่าลูกกินนมแม่อย่างเดียว หก เดือน ตลอด หก เดือนเลยนะคะ ไม่ต้องให้กินน้ำได้ด้วยหรือ ทำไมถึงไม่ให้ลูกกินน้ำก่อนอายุครบ หก เดือน แล้วถ้าเกิดว่าไปให้ลูกกินน้ำก่อนอายุครบ หก เดือน มีผลเสียอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ หรือ ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำว่าทารกควรกินนมแม่อย่างเดียวจนอายุครบ หก เดือนแรกนะคะ และหลังจากนั้นสามารถให้กินนมแม่ควบคู่กับอาหารเสริมตามวัยได้นาน หนึ่งถึงสอง ปีหรือนานกว่านั้นนะคะ สำหรับลูกกุ๊กเองนี่สถิติสูงสุด ห้า ขวบกว่าเลยนะคะ นมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารกอายุต่ำกว่า หก เดือนค่ะ เพราะว่ามีสารอาหารกว่า สองร้อย ชนิดที่ครบถ้วนเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของร่างกายลูกค่ะ สารไขมันในนมแม่เป็นตัวช่วยสร้างเส้นใยประสาท ช่วยเสริมสร้างการพัฒนาสมอง แล้วก็จอประสาทตาของลูกค่ะ และก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับระบบทางเดินอาหาร และระบบทางเดินหายใจที่ช่วยป้องกันทารกจากอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ ช่วยให้ลูกเติบโตแข็งแรง มีสุขภาพดี ไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ คุณแม่สามารถให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียวในช่วงอายุ หก เดือนแรกได้ โดยไม่จำเป็นต้องให้น้ำนะคะ เพราะว่าในน้ำนมแม่มีน้ำอยู่แล้วถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำนมแม่ช่วยดับความกระหายคลายหิว การให้น้ำแก่ลูกก่อนอายุครบ หก เดือน อาจเป็นสาเหตุของอาการท้องเสียและโรคภัยต่างๆที่เป็นอันตรายกับลูกได้ค่ะ รายงานสถิติในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว หก เดือนแรกนะคะ หรือตัว Exclusive Breastfeeding ในประเทศไทยค่ะ ก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นมีสัดส่วนเพียงร้อยละ ห้า เองนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็น สิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ และเป็นร้อยละ ยี่สิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสัดส่วนร้อยละ สิบสี่ ค่ะ และล่าสุดที่สำรวจมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหก นะคะ ขยับขึ้นมาแต่ว่าเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการที่จะมีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว หก เดือนแรกอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบ ค่ะ เหตุผลที่มีการให้ทารกกินน้ำนะคะ เราก็ไม่ได้สำรวจ แล้วก็ข้อมูลอันนี้มีการนำเสนอในงานประชุมวิชาการนมแม่แห่งชาติครั้งที่ แปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบว่ามีการให้ทารกกินน้ำเพื่อเป็นการล้างปากร้อยละ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลรองลงมาค่ะ ก็ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คิดว่าการกินน้ำเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็ร้อยละ สิบห้าจุดหก ค่ะ ผู้ดูแลหลักหรือผู้ช่วยเลี้ยงเนี่ยให้กินน้ำนะคะ รวมทั้งมีเรื่องของความเชื่อว่าการให้ทารกกินน้ำจะไม่มีอาการตัวเหลืองอันนี้คิดเป็นร้อยละ สิบจุดเจ็ด ค่ะ มีการช่วยเรื่องระบบขับถ่ายคิดเป็นร้อยละ สิบจุดหนึ่ง ค่ะ แล้วก็เหตุผลอื่นๆนะคะ อย่างเช่นช่วยให้ผิวชุ่มชื่น รวมทั้งคิดว่าทารกอาจจะหิวน้ำคอแห้ง มีการกินนมผสม ป้องกันลิ้นเป็นฝ้า แก้อาการสะอึก แล้วก็คิดว่าการกินน้ำจะช่วยบำรุงสายตา มีคนแนะนำให้กินน้ำ หรือว่าเรื่องของเริ่มกินยาแล้วก็เริ่มกินอาหารแล้วก็เลยให้กินน้ำเสริมค่ะ ประการแรกลูกจะกินนมแม่ได้น้อยลงค่ะ เนื่องจากว่าพอกินน้ำไปแล้วเนี่ยกระเพาะอาหารของเด็กเล็กแรกเกิดเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากนะคะ เด็กแรกคลอดมีขนาดกระเพาะอาหารเท่ากับลูกเชอรี่ค่ะ จุเพียง ห้าถึงเจ็ด ซีซี หรือว่า หนึ่งถึงหนึ่ง ช้อนชาครึ่งเท่านั้นเองค่ะ อายุสามวันกระเพาะอาหารมีขนาดเท่าลูกมะนาว จุเพียง สามในสี่ถึงหนึ่ง ออน หรือว่าอายุ หนึ่ง สัปดาห์มีขนาดเท่ากับลูกปิงปอง มีความจุ สอง ออนค่ะ ทารกอายุ หนึ่ง เดือน ขนาดกระเพาะเท่ากับไข่ไก่ฟองใหญ่เท่านั้นเองค่ะ ถ้าหากให้เด็กกินน้ำก็จะทำให้พื้นที่ในกระเพาะอาหารเต็มไปด้วยน้ำ สามารถรับน้ำนมแม่เพิ่มได้นิดเดียวค่ะ ทำให้ขาดโอกาสในการรับน้ำนมแม่ที่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็มีความครบถ้วนต่อการเจริญเติบโต ประการที่สอง ถ้าหากน้ำที่ให้ดื่ม หรือภาชนะบรรจุมีความสะอาดไม่เพียงพอ จะทำให้ลูกน้อยท้องเสีย หรือมีโอกาสติดเชื้อทางเดินอาหารได้ค่ะ ประการที่สาม การให้ลูกกินน้ำในช่วงแรกหลังคลอด จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการตัวเหลืองของลูกได้นะคะ ในช่วง สองถึงสาม วันแรกหลังคลอด ก่อนที่น้ำนมแม่จะมา ลูกได้กินเพียงหัวน้ำนมหรือน้ำนมเหลือง ที่เรียกว่าโคลอสตรอม ก็พอเพียงแล้วที่จะทำให้ทารกได้น้ำเพียงพอค่ะ ทารกที่กินนมแม่อย่างเดียว ไม่ได้ต้องการน้ำเพิ่ม แม้ว่าอยู่ในสภาพอากาศที่แห้งและร้อนจัด ทารกอาจดูดนมสั้นๆ แต่ดูดบ่อยๆ ตราบใดที่สามารถดูดนมได้ตามความต้องการ ยังสามารถได้รับของเหลวทั้งหมดผ่านทางน้ำนมแม่ค่ะ มีการศึกษาวิจัยจำนวนหนึ่ง ที่ตรวจสอบความต้องการน้ำในทารกที่กินนมแม่อย่างเดียวในสถานที่ต่างๆ ทั้งที่ชื้นและที่แห้ง มีอุณหภูมิตั้งแต่ ยี่สิบส องถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัส เก้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลวิจัยสรุปว่าเด็กที่กินนมแม่อย่างเดียว ทำให้ร่างกายทารกได้รับน้ำทั้งหมดที่ร่างกายต้องการ เมื่อลูกสะอึกหรือมีอาการปากแห้ง ดูท่าทางเหมือนหิวน้ำ ขอให้คุณแม่ให้ลูกกินนมแม่แทนการให้น้ำนะคะ กรณีที่ลูกป่วยหรือต้องกินยา ให้ลูกกินยาหรือวิตามินในช่วง หก เดือนได้ตามความจำเป็นค่ะ สำหรับทารกที่ลิ้นเป็นฝ้า ให้ใช้ผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซชุบน้ำสะอาดพอหมาดๆ เช็ดทำความสะอาดลิ้นเหงือกกระพุ้งแก้มวันละสองครั้งนะคะ ทั้งนี้เว้นแต่จะได้รับคำสั่งจากแพทย์ หรือเมื่อมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ค่ะ ทีนี้คุณแม่มือใหม่ทั้งหลายก็ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องป้อนน้ำให้ลูกกินก่อนอายุครบ หก เดือนแล้วนะคะ ขอให้คุณแม่สบายใจที่จะให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียวในระยะอายุ หก เดือนแรก เพื่อให้ลูกเติบโตแข็งแรง การให้ลูกกินนมแม่เป็นการให้ทุนทางสมองแก่ลูกน้อย ไว้ไปใช้เมื่อเติบโต เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างมีความสุข ลูกเติบโตดี ฉลาดและก็แข็งแรงค่ะ